วันนี้เราจะพาไดโนเสาร์กับจระเข้มาชมสวนดอกไม้กันนะครับ มาดูกันเลยว่ามีดอกอะไรบ้าง มาเลย โอ้สวยจัง
ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ